สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องวัดอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่โรงเรียนเทพลีลานะครับ
เครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับ
อ๋อ และตัวนี้เขาให้ทำอะไรก่อนครับ
เขาบอกว่าถ้าบีบเจลล้างมือก่อนนะครับ
ล้างไปไหนกดกดหรือว่าเหยียบครับ
เหยียบครับแต่มันใช้ไม่ได้นะครับก็เลยต้องกดครับ
อ๋อ อ่า แอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่เครื่องเครื่องครับเครื่องวัดอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับ
ครับ อ้าว
ราคาที่ซื้อมาประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไม่มียี่ห้อนะครับใช้ได้เลยนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็น ถ่านชาร์จนะครับ ถ่านที่ชาร์จแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ หรือถ้าไม่ใช้ถ่านชาร์จก็ใช้อย่างนี้นะครับ อ๋อที่ที่ใช้เหมือนที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ผ่านห้าโวลต์นะครับ เกตตี้แท่นนี้สูงเท่าไหร่นะครับลองวัดให้เพื่อนๆดูนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
สูง หนึ่งร้อยเออห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ
สูงกว่าผมอีกนะครับ
อ่ะคราวนี้เกตตี้มาลองวัดอุณหภูมิดูนะครับ
ครับ
ลองนะครับตรงนี้นะครับ ลองตอนแรกเอาไกลๆก่อนครับไกลๆ ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับตรงนี้ครับ
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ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 ได้นะครับ
ได้ไหมครับ ได้ยังครับ
ได้ครับ
อ๋อ ต้องต้องอยู่ตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าถึงสิบเจ็ดนะครับ
ห้าถึงสิบเซนถึงจะได้นะครับตรงนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้อีกครั้งนะครับใช้ใช้ศีรษะได้ไหมครับใช้หัวนะครับ
ได้ค่ะ
โอ้สามสิบหกครับมือก็สามสิบหก ศีรษะก็สามสิบหกและเกิดมันมีไฟเขียวด้วยนะครับแสดงว่าอุณหภูมิปกติไหมครับ
ปกติครับแต่ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า มันเครื่องมันจะร้องนะครับเป็นไฟแดงนะครับ
เอ๊ะจะทดลองไงดีครับเอาแผ่น ดูนะครับถ้าอุณหภูมิ
อุณหภูมิร้อนมากเลยครับ
เกินสามสิบเจ็ดจุดห้านะครับ
เฮ้ย
อุ้ยแดงเลยนะครับ
โอ้ติดโควิดนะติดโควิด
โอ้ถ้าถ้ามันเกินเท่าไหร่นะครับ
เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้ามันจะแดงนะครับ
มันจะไฟแดงนะครับและก็แดงอยู่อย่างนี้ประมาณ
ไหนโทรฟังนะครับ
สิบวินาทีนะครับ
อุณหภูมิน่าจะผิดปกติโควิด
อันนี้ครับ เอาไหมเอาไหมครับเอาไหมครับคิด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  ถ้าถ้าแดงเครื่องจะพูดว่าไงนะครับ
อุณหภูมิร่างกายผิดปกตินะครับ
อ๋อ อ่ะคราวนี้คราวนี้พ่อนะครับ โอ้ปกตินะครับศีรษะได้ไหมครับศีรษะ อ๋อตัวนี้ครับมาดูครับเกตตี้ครับ ตรงตรงนี้มันจะเป็นเลเซอร์วัดนะครับแล้วก็แสงที่เห็นมองเห็นนะเป็นแสงสีแดงนะครับ เขาเรียกว่าแสงอินฟราเรดนะครับโหเท่มากเลยนะครับ
ครับ
น่าจะมีประจำไว้ที่ออฟฟิศหรือโรงเรียนนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ อ่าเกตตี้สุดท้ายนะครับวัดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะถ้าสมมติเป็นผมเป็นคนเห็นค่ะ
อ่าวัดอุณหภูมิก่อนครับ
สามสิบหกจุดเจ็ดแล้วนะครับ
โอ้ โอเคนะครับเกตตี้อ่าเมื่อกี้วัดอุณหภูมิได้ สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับ
ครับ
ปกตินะครับผ่านนะครับ
ครับ
เกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเกตี้ฟรีสไตล์ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ฝากกดติดตามให้เกตตี้ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
โอ้โรงเรียนเทพลีลานะครับบรรยากาศนะครับ